สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับสำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องครับลงตรงมา
ว้าว
ไอ้กรสวัสดีครับ นี่ยังไง
ปลานี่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 แม่แม่ นั่น
ใส่
นั่น นี่นอนนี่ไหมนอน
อืม
นี่นี่ขาเต้นอยู่
อืม อืมตั้งทีแล้ว
นี่นี่นี่
อืม
นี่เก็บมั้งจ้ะ
อืม อืม
ไอ้ยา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  สุดยอด อืม
ปลาข่อนครับพี่น้องยึด ให้ฟัง
ที่ตัด กระเดือดกระเต็ม
โอ้
นอนในตา
โอ้โอ้ พี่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 
เป็นเม็ด โอ้อย่างลูกอย่างลูกปตี้ นี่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  เก่งปะเก่ง
อืม
พอได้พอได้
ปลาคอปลาคอ
อืมอืม ปลาดุกนอนนี้
อืมนั่นนั่นไปยัง
นี่นี่พวกปลาดุก
กระเดือด
นั่น
อืมตายไปนั่น ยังยังยัง
เป็นมันนิ่งจัง
ตายไป ตายแล้วไป อ๋อตายแล้ว ใช่ไหม
แข็งโป๊กแล้ว
อ๋อ รอยโดนเหยียบนะ นี่อีกบ่
นี่เมื่อกี้นี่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 
อ๋อนั่นน่ะ
คนตุน ต้องตัวตามตัว
ปลาเข็งกวาดเบื้องใต้โคนได้แสดงว่ามันหันเอาบ่เบิด
แข็งปี เราเป็นไม้เป็นตักไม้ อืมอืม มันจะมีอยู่
ระวังปลาดุกตายแล้วมันก็มีเงียงเลยระวังเงียงมันเลย
อืม อืม จริง
อืมอืม ปลาปลาโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้ อืมปลาเก่งปลาเก่ง ปลากระเดือด
นี่ก็เห็นดินอยู่นี่เห็นปลาหยัง
กระเดือดปลา
แม่นบ่แม่นบ่แม่นปลากระเดือดดิ เลี้ยงปลาเข็งนี่แหละ
ไม่นะ อืม เนี่ย
นั่นอีหลี
มันเตะ
ปลาเข็ง
อืม
แต่ปลาเข็งมันสิดีดแห้งๆแหมนั่นๆๆอันนั้นก็ปลาเข็ง
โอ้นี่ปลาเก่ง อุ่น นี่นี่นี่
อู้สองตัว
โอ้ โอ้ไม่หมากว่าสองตัวเลยตัว
อืมอ่ะเปิดเฟี้ยงออก อยู่ใต้หญ้าบัวพี่น้องมันเป็นเฟี้ยง
ไอ้ยา
เออ
ลากมันอยู่ตรงนี้
เปิดออกที่ละหญ้าบัวนะ
อืม
เออนั่นแหละ
นี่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  นี่นี่
อืม นี่ได้เห็นแต่หัว
นี่นี่นี่เลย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  ไปไป เลยโอ้ยไปไป
อืม
สองตัว
ไปดึงหญ้าบัวออกก็จั่งสิเห็นนำ
สองตัวสองตัว อืม เด่นลูกที่ตัวดิน
อืมเห็นแต่หาง
นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้นี่นี่นี่สองตัว
กองกองเลย
สามตัว นี่หมด ไปได้ยัง
เป็นหยัง
ปลาดุกไหม
ปลาดุกปลาดุก
ไหน
<laughs> นี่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 ตัวนี้
ปลาดุกต้องช้าๆนะ หมดที่
อืม
ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นจ้า
ให้เสียงเนาะ อู้พี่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 
ตกใจหมดหน่วยจู
นึกว่าอิหยังกับปลานี่แหล้วสิว่าอิหยัง
โอ้
ย้านแม่นงูติรึจั่งใด
อืม เก่ง
นี่นี่เสียงหมุนดำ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 
นี่นี่ปลากระเดือก ปลาเดียว นี่ติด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 
มีหลายอยู่ข้อยว่าถ้าดึงเพียงขึ้นหน่อยเดียวหนึ่งยังพอ
อืม เนี่ยนั่นน่ะ โอ้โห
นั่น
โอ้โหปลากระปลาปลาเข็ง
ปลาอะไรอยู่นี่ว่าหั่น
อืม
ปลาเขาว่ามันปลานอนเออ
นี่นี่ปลากอปลากอ
ว่าอยู่ว่าแต่ตาฝาด
อืมปลาเข็ง
ระวังเด้อปลาดุก ปลาโค
ปลาขอโอ้
นี่นี่นี่ปลาเข็ง นั่นมันดิ้นเนาะแงงๆ ว่าแต่ปลาดุกเว้ย
ปลาขอมัน
เห็นแต่แผงหลังมันไหมว่าแต่แผงหลังปลาดุก
อืม ปลา
โอ้นี่
ปลากระโดด
แหวกขึ้นมาเบิ่ง
นอน ปลากระโดดขึ้นมา อืม เดี๋ยวไปทางนั้น อืมปลาเข็ง ไปแล้ว นิดเดียว อืม อืม โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง
อืมอ้ายปลา
ปลาขอ
ก็น้อยมันขึ้นมาอยู่สูง
อืม
มันจะมีอยู่เด้อนี่
อืมปลาเข็ง
นั่น
นี่นั่น
อืม
ไม่บาย นี่นี่นี่มีจริง
เป็นตามีไหมครับ
แห้งเลยตรงนี้ ปลาเค็ง
แนมเห็นตัวปลายากพี่น้องเพิ่นเพิ่นมุดอั่นหญ้าบัว
อืม อืม
มันเป็นหญ้าบัวไหมครับ
มุดใต้ดิน
อืม
ใต้โคลน
นั่นๆๆ
ไหมนี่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 
อืม
ปลากระโดด
อืม
ปลาคอ
อือฮึแต่หาง
นี่ปลาเข็ง อืม นะปลาเก่งปลาเก่ง ปลาเก่งนะ นั่น อืม ขอเนาะ นี่นี่ ปลาคอ อืม อืม กระโดด โอเค มันมุด
แหวกหญ้าเออแหวกหญ้าขึ้นไป เออ
นี่นี่
นี่นี่ปลาลอยอยู่นี่
นี่มาไปไหน ไปตันทันด้วย อ๋อได้แล้วได้แล้ว สองตัว
อืม
สามตัว
กำเดียวเดียวสามตัว
อืม เสียงตรงนี้กระโดด
โอ้ยอยู่ต่อหน้าเราพุ่น
ตุบตับตุบตับ
น้ำมันหลายอยู่ฝั่งทางพุ่น
อืมน้ำเยอะ เนี่ยนั่น มันมุดอะไรนี่
ปลาเค็งนอนอยู่เลย
ไหน
มือเจ้าสิถือกัน
โอ้ ปลากระเดือดมันจะเก่ง มันมุดเลย นี่
เค็ง เค็งให้กระเดือด
กระเดือด กระเดือด
มา
อืม โอ้มีเก่งกัน
อืม
ต้องเก่งกระเดือด อืม ไปไวมาก
ไปไวมากไอ้ก่อนว่า
อืม
ไปเปิดเอาน้ำเฟียงก่อนว่าอยู่นี่คันบ่
โอเค
คันบ่ถือตัวดอกน้ำไหล
นี่ไงกับเหล็ก
ได้ยินเสียงดินทาทา
นี่นี่เจ้าตัว
ได้ยินเสียงดินอยู่ในกอนี่อ้าย
ตามตัวต้น นี่ตามตัว ปากข้อทั้งนั้นเลย อ่า อืม นี่ตัวนึงไปทางนี้
นั่นนั่นนั่น แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง จอมันดับไปเลยแนมก็บ่เห็นจอ
มันมืดไปหน่อย
อ้อ อืมถ้าได้ยินเสียงมันแป๊บๆๆๆยังอยู่เลย เดี๋ยวเบิ่งกันนะ นี่บ่ เห็นแต่ห้อย มีปลาข้างหลัง นี่อิหยังอ่ะเปิดเบิ่งแน่นี่
ไหน
อืม เห็นแต่ห้อยปลามีปลาบ่
ไม่
สงสัยสิเป็นห้อยปลาคอ พี่พี่พี่ตรงนี้มีน้ำเอาเจาะ น้ำออเจาะ เปิดเครื่องกันเลย
ปลาคอเจาะ
อืม
โอ้ปลาคอ ตัวเดียวนั่นแหละ
อ๋อข้อยได้ยินเสียงมันแป๊บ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 นี่มันต้องมีบวกนะแต่ว่าอยู่นี่ นี่บ่นี่มีบวกบ่
อืม มา
เสียงเสียงปลาเข็งไหม นั่นนั่นนั่นนี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเที่ย
นี่นะโอ้ โอ้ตัวนั้น แม่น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 แต่มันแล้ว นั่นนั่นนั่น
อืม
ปลาเก่งปลาเก่ง อืมตัวใหญ่
สองบาท
สอง มาเดี๋ยว นี่มีด้วยไหม
อืม
อืม
มันเคลียร์เพิ่งแต่นี่เพิ่งแต่เออแต่ถังแต่เฟี้ยง เดี๋ยวถอนไลน์โทรศัพท์ตัดไปเองเดี๋ยวน้อง
อืม
ไอ้ท่าอยู่เพิ่นก็ตัดไป นี่นี่นี่น้ำเป็นตามีปลา
ไม่ นี่ตรงนี้
อืมตรงนั้นก็มีน้ำ
ไม่มีปลา
แต่บ่มีปลา
อืม พอได้ไหม
อิหยัง <laughs> ตื่นยุบไปนึง
ปลาเข็ง
อืม โอ้พี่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 ทั้งพี่
นี่นี่นี่ นี่เดี๋ยวโอ้โห
แหวกเฟี้ยงขึ้นแหวกเฟี้ยงขึ้นเออ
อืม
แหวกเฟี้ยงขึ้นเลย
เออนั่นน่ะ
เสียงมาก่อนโอ้ยคนไปกันมา
โอ้ดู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  ไม่ใต้ฟังเพลง
อืม
อืม
ปลาคอ
สองตัว
โอ้ก่อนจำได้ปลาคอมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องเอิ้นขวัญซอยกันเนี่ย
โอ้ ได้แล้ว อืม
ปลาเข็ง
ปลาเก่งสิโอ้โหเดือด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 
โอ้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 ไปแล้วทั้งหลังพุ่น ลงน้ำไปแล้วห้ามได้เลียแล้ว
ทำได้เยอะแล้ว
ห้ามได้เลียแล้ว เอาถังฟังผีหน้าปลาคอสิโดดออกถัง
อืมปลาเก่งมาเก่งเก่ง
คอสิโดดออกถังเออ
อืมปลาเก่งสองตัว
อืม นี่ไอ้อยู่ซื่อนี่ไอ้
นี่ปลาเก่ง
มันก็ได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่
เออนั่นแหละ
ปลาคอ
เห็นบ่ ปลาคออืม
แม่นรุด
โอ้ปลาหลุดไปแล้ว
รุดจะจับได้
อืม
อ่าปลาเก่ง
อืมอืม
นี่ กระโดด ตรงนี้น่าจะมี ไม่ไม่มี อืมปลาเก่ง
หมดเสียงแล้วครับว่าหาเบิ่งดีๆ
อืมไทยเฟียง อะไร
อืม <laughs> อิหยัง อิหยังก็จังตื่นอยู่ ปากมือบ่ อะไรอย่าบอกว่าปลาดุก ปวดไหม
ไม่ใช่ปลาดุก
อะไรอ่ะ
ปลาเข็ง
เก่งปากมือ
เออ
นั่นๆๆๆขึ้นมานี่แล้วเออเห็นบ่
ปลาคอ
โอ้ปลาดุกตัวนั้นน่ะ
ปลาดุกเลย แหม่
<laughs> กำซะเต็มมือเลยปลาดุก
ไม่กลัวดุก
อืมหน่วยปลาดุก <laughs>
ไอ้ปลาคอเย็บ
ปลาเข็ง
ปลาคอ
ปลาข่อน่ะอ๋อปลาน้อย
ก็น้อย อืม จะมาเดินตรงนี้
อืม ให้มากองๆกันอยู่ข้างทางพี้เนาะ
โอ้ หอยก็มีนะ
เออ เอาเลยอ้ายหอย
หอย
อืม สะสมไว้มื้อละหน่วยสองหน่วย เวลานั้นได้หลายหลายหน่วยปึ๊บ ต้มบัดทีนี้ใส่ตะไคร้หน่อยหนึ่ง ดับกลิ่นคาว น้ำจิ้มหมูกระทะบัดนี้อ้ายเอ้ย น้ำจิ้มซีฟูดก็ได้ที่กินกับกุ้งกับหอยแครงแหม
อืม
อร่อย ตำบักหุ่งขึ้นดีดีบัดทีนี้ ว้าย หิวข้าว <laughs> อือ พู้นพี่น้องอยู่ฝั่งทางอ้ายเพิ่นพู้น โทรศัพท์ก็ร้อนร้อนตัดภาพแล้วตัดภาพอีกอยู่
ปลาเค็ง
อืม ไปอ้าย ออกมาแล้วข้อยก็หิวข้าว
อยู่แล้ว
เออ
อืมปลาคอแล้ว
อืมไหนปลาข่อ
ปลาคอชู
ไป เออ
พอแล้ว
หิวข้าว <laughs>
ได้เยอะครึ่งถัง
อืม
ตัวงามมากมันเลย
ตัวงามงามเลย อ่ะไปล้างปลากัน เอาไปเอาน้ำไปละโอ้ผมอยู่ข้างสาพอดี
จับตัวได้
ฮะ
อืม
โอ้ เยอะมาก
อืมตัวใหญ่ๆ
อืม อ่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
นั่นน่ะหมูเหี่ยลงทางล่าง เอาเฟียงเบิดไป พี่ เบิดไปหมู่โดดดอก
กินหมดแล้วแหละ
โอ้เครื่องถังเลย เสียงเงียไอ้เห็นว่าเสียงเงีย โอ้เยอะเลยพี่น้อง
งานใหญ่
ทำงานอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพาพี่น้องมาหาจับปลาข่อนมาคั้นปลาข่อนในตมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่มาร่วมคั้นปลาข่อนนำกันครับฝากขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรง
ไม่ดูดิ เป็นก็กัน
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินเสียงหมามันมากับไอ้เข้ามาหานกเนาะ
อืม
เสียงมันกัดกันมันกัดดุกดิกเลย
เนี่ยเสียง มันไม่มาก
ไปหาดุกดิกกันจะกลับแล้วไปหาดุกดิกกันพี่น้องแม่งเขากัดแล้วบ่ ไม่ใช่ละอายเรียนลงมาเหนียวกัน ดุกดิกดุกดิก
มันจับไม่ได้
จำเจ้าของบ่ได้ติให้เดินลงมาซองๆแล้วก็เลียนหนี อันนี้เบิ่งเขากัดบ่หันดุกดิก มาเร็วมาเร็ว มาพี่ ไปนอนถ่ายอยู่รถสัญญา มาเบิ่งเบิ่ง ไปนี่เฮียนไป ไปลูกเด็กขึ้นรถเร็ว
รับไปดิ
พี่แม่ขึ้นทั้งหน้าพี่ตัว มาเร็วมาเร็ว ไป
มาเร็ว
ขึ้น
มา
ไปเร็วพุ่นมันถ่าค่อยขึ้น <laughs> มา มาเร็วมาเร็ว มามามา มาเร็วมาเร็ว
นี่
ลูกเด็ก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอา มา มาเรียนดิ มามามา มาเร็วมาเร็วมา มาเรียนดอกมันอยากเรียนน่ะดิ
อุ้มมันไป
มันอยากวิ่งนะรู้อยู่ มา